สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับเนาะ กับช่องเอ็นดูเฮาเต๊อะ ครับ มื้อนี้เฮาก็สิพามาขุดมันเนาะครับเนาะ ขุดมันไปให้หนู พุ้นละ หนูที่เฮาเลี้ยงไว้ ดักมาได้เลี้ยงไว้พุ้นนะครับ เฮาก็สิมาขุดอาหารไปให้มันเนาะครับเนาะ เลี้ยงไว้กินซื่อๆ ดอกครับ เลี้ยงบ่หลาย เลี้ยงน้อยเดียว มีอยู่หั่นห้าบ่อเนาะครับเนาะ ห้าบ่อหกบ่อนี่แหละครับ เฮาก็สิมาขุดมันไปให้มันเนาะครับ นี่นะครับเนาะ มันเฮาที่เฮาปลูกไว้นะครับ พี่น้อง ก็ประหยัดไปได้หลายอยู่เนาะครับ เอามัน ปลูกมันไว้ให้มันกินเนาะครับเนาะ นี่ เห็นไหมครับ มันก็มีแต่หัวใหญ่ๆ ครับ ไก่ก็กินนะครับ เลี้ยงไก่นี่ขุดไปไก่กิน ไก่ก็กินดีครับ สักกินหมดแหละครับ เห็นบ่นี่ครับ ฮอยไก่มากินเนี่ยครับ นี่ครับพี่น้อง นี่ นี่ เห็นบ่ครับ เป็นโพรงเข้าไปหั่น นี่ครับ ไก่มาสักกินเนาะครับเนาะ เฮาก็จะขุดไปไก่นำ ให้หนูนำเนาะครับ อาหารประหยัดเนาะครับเนาะ ก็มาเบิ่งวิธีเฮาขุดเลยครับ สับซ้ำพี่น้อง สับเป็นหัวหนึ่งครับ โอ้ย มีฮอดปูครับ อีปูเนาะครับเนาะ <laughs> มีฮอดอีปูแล้วครับพี่น้อง แล้วก็จะไปให้หนูนะครับนี่ หักขามันออกนะครับ พี่น้อง มันบ่ได้กินปุ๋ยนะครับนี่ มันปลูกแบบธรรมชาติครับ บ่ได้กินปุ๋ย บ่ได้กินหยังครับ หัวใหญ่บ่ครับ ดู มีแต่หัวใหญ่ๆ นะครับเด้อ แต่มันบ่ยาวนะครับเนาะ ดินมันแข็ง ได้ปุ๋ยนี่บ่ได้กินเลยครับ <laughs> ตั้งแต่ปลูก ก็เป็นสวนหลังบ้านเนาะครับเนาะ นี่เป็นนาละครับนี่ ชมบรรยากาศไปนะครับ นี่ก็ป่าข้าวโพดผม ได้สูบน้ำใส่จักมื้ออยู่แล้วครับ วันอาทิตย์นี่ละหยุดงาน เนาะ ก็สินำหัวที่มันหักเด้อครับเด้อ สองหัวนี่ครับ ที่มันหักลงไปพุ้น เฮาก็สิเอาขุด เอาเสียมนี่แหละครับ ขุดลงไปเอานะครับเนาะ บัดนี้ เด้อ หักอีกแล้วครับพี่น้อง อันใหญ่หนึ่ง หักจักหัวนี่ หักสองหัวนะครับเนาะ ขุดแล้วก็ถมไว้คือเก่าเด้อครับเด้อ เราจะได้ปลูกอีกอยู่ ก็เสร็จแล้วนะครับเนาะท่านผู้ชม ขุดไปนี่ก็ได้อยู่ประมาณจัก 3-4 มื้ออยู่ครับ ขุดไปจ่งไปถิ่มไว้ในบ่อมันเลย นี่ครับ ขุดไปนี่ก็ได้ 3-4 มื้อมันหมด เฮาก็มาขุดอีกเนาะครับเนาะ ก็ปลูกไว้นี่ละนะครับ ก็บ่หลายต้นหรอกครับ ประมาณจัก 10 กว่านี่แหละครับ นี่ครับ ผมก็ปลูกยาวไปนี่ แต่ทางหลังนั่นผมปลูกใหม่หมดแล้วครับ ผมจะปลูกสุดเลยครับบัดนี้ นี่ก็บ้านเนาะครับเนาะ มีคอกเป็ดครับพี่น้อง คอกเป็ด เป็ดเทศ นะครับ เฮาก็จะเอานี่ไปให้มัน เฮาลืมบอก ขุดอันนี้ได้ฮอดอีปูครับพี่น้อง ขุดมันได้ฮอดอีปูครับ <laughs> สูงบ่สูงพี่น้องเบิ่งเอาเด้อครับเด้อ มันมาอยู่ในมันพี่ครับ มันมากินมันบ่ฮู้ครับพี่น้อง เบิ่งเอา <laughs> แล้วก็จะเอาไปให้หนูแล้วครับเนาะ ทั้งอีปูทั้งมันนี่แหละครับ ไปครับ นะครับ ไปเอาให้หนูกันครับเนาะ นี่นะครับเนาะ บ่อหนู นี่ก็หนูป่าคือกันนะครับ แต่มันออกลูกแล้ว เห็นบ่ครับ ลูกมันพี่น้อง นี่นะครับ ลูกมันครับ นี่ครับ ปูเมื่อกี้นี่ที่ให้ได้มา ให้มันกินเรียบร้อยแล้วครับ นี่ก็หนูลูกเนาะครับเนาะ บ่อนั่น บ่อหนูน้อยนั่น ลูกแม่นี่เนาะครับเนาะ มาครับ มันก็จิฟันมันให้มันเลยนะครับ พวกอันหักนี่แหละครับ ให้มันก่อนพี่น้อง โอ้ นี่ก็ยังมีอยู่นะครับ มีก็เอาใส่ไปเถอะนะครับเนาะ ใส่ให้มันเลย นี่หนูน้อยครับ บ่อนี่ แปดตัวเนาะครับเนาะ อยู่นี่ มันจะอยู่ในนี่สองตัวเนาะครับ เบิ่งลูกมันนอนนี่ครับ สบาย นี่หนูป่าคือกันนะครับพี่น้อง นี่ก็หนูป่าครับ นี่ก็ลูกหนูป่านะครับเด้อนี่ ที่เฮาเลี้ยงมา ก็จับได้แล้วครับพี่น้อง ซุมนี่ เฮาเลี้ยงมาเป็นลูกป้อนเนาะครับเนาะ จับได้อยู่นะครับ จับง่ายอยู่ครับ นี่ก็มานหมดแล้วล่ะครับนี่ ถ้ารอมันออกลูกเนาะครับเนาะ ตัวผู้นี่ตัวแดงๆ นี่ครับนี่ ที่เหลือตัวแม่หมด ตัวแม่ครับ นี่ตัวผู้นี่ครับ นี่ตัวผู้ นี่ ตัวแม่ครับ ก็มานแล้วนะครับ คอกหนูเฮาก็เฮ็ดแบบบ้านๆ นี่เนาะครับเนาะ กระเบื้องแหน่ แผ่นสังกะสีแหน่เนาะครับเนาะ นี่ก็หนูป่าที่เฮาดักมาได้ที่คลิปก่อนนี่นะครับ นี่ มีอยู่นี่ห้าตัวนะครับเด้อ เป็นหนูป่าครับ ตัวแม่มีประมาณสามตัว ตัวผู้สองตัวนะครับเด้อ มีห้าตัว หนูป่าเฮาดักมาได้มื้อนั้นครับ ที่เอาบ่วงไปดักเอานะครับ คอกเฮาก็บ่ได้เฮ็ดพิถีพิถันหยังเนาะครับเนาะ แผ่นไม้กะซีดนั่นแหละครับ <laughs> แผ่นไม้กะซีดเหลือเนาะครับเนาะ มาอ้อม ทั้งลุ่มนี่ก็เทปูนเนาะครับ นี่ก็เป็นกระเบื้อง หมาใครออกกล้องนำครับพี่น้อง โบะ อาโบะ คิงนี่ เข้ามาตัวดีแต๊ๆ นี่ก็เป็นหนูกันนะครับเด้อ นี่เป็นหนูเฮาดักมาหลายๆ มื้อแล้ว แต่บ่ทันได้เอาใส่นำหมู่นะครับ บ่มีเวลาเฮ็ด แต่มันก็คุ้นแล้วล่ะพวกนี้ นะครับเนาะ หนูป่า แต่ตัวนั่งกินอยู่นั่นเป็นหนูในบ่อที่มีสี่ตัวนะครับเด้อ ที่มี เป็นหนูเลี้ยงนะครับ เป็นหนูลูกหนูป่าแหละครับ แต่สองตัวนี้เฮาดักมาได้นะครับเนาะ บ่วงคือกันนะครับ มีสามตัวอยู่นี่พี่น้อง ไปนี้ ครับ ที่เหลือนี่เฮาก็จะไปฟันให้ไก่เนาะครับเนาะ ไก่บ่ พุ่นนะครับ คอกข้างนอกพุ่นครับ เฮาสิฟันไปไก่นะครับเนาะ ที่เหลือนี่ ไก่ก็กินดีเด้อพี่น้องเด้อ มัน ครับ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายนะครับเนาะ เอาไปพาไปขุดมัน ขุดมันมาเป็นอาหารหนูนะครับ ก็ 3-4 มื้อพู้นละครับ เฮาก็ให้อีกเทื่อนึง ไปขุดอีกเทื่อนึงนะครับ หรือบ่ดีก็เป็นอาทิตย์พู้นละครับ ส่วนมากเฮาสิเป็นข้าวโพด เป็นหัวอาหารนะครับเนาะ ให้มันนะครับ มื้อนี้ก็ไปพาไปขุดมันนะครับ ที่ปลูกไว้ละ ประหยัดต้นทุนไปอีกเนาะครับเนาะ ครับ ใผเข้ามาเบิ่งคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นำเด้อครับเด้อ เพื่อมีกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปนะครับเนาะ ช่องเอ็นดูเฮาเต๊อะก็ขอบคุณนะครับเนาะ หลายๆ ที่เข้ามาติดตามนะครับ ก็คลิปนี้ก็ขอลาไปส่ำนี้แหละครับ สวัสดีครับ